นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมเราถึงใช้ตัวเลขแบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ล่ะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ทุกคนสังเกตกันไหมคะว่าหลายๆชาติเนี่ยเขาก็มีตัวเลขของตัวเองอะไทยเราก็มีเลขไทย ฝรั่งเขาก็มีเลขโรมัน หรือว่าจีนเองก็มีเลขแบบจีนๆใช่ไหมว่าแต่ทำไมทุกวันนี้ตัวเลขที่เป็นสากลมันถึงเป็นตัวเลขแบบที่เราใช้กันทำไมไม่ใช่เลขแบบอื่น วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ตัวเลขแบบที่เราใช้กันทุกวันนี้แบบที่เป็นมาตรฐานสากลเนี่ยนะคะ มันคือเลขที่ชื่อว่าเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ฮินดูที่หมายถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดู และอาราบิกที่หมายถึงแบบภาษาของตะวันออกกลางนะคะ ซึ่งหลายต่อหลายคนเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยตัวเลขฮินดูอาราบิกเนี่ยนะเป็นตัวเลขที่เก๋มากเลย มีที่มาที่ไปมีทฤษฎี และความฉลาดของเลขฮินดูอาราบิกก็คือ ถ้าเราดูจากตัวเลขสมัยก่อนเนี่ยตัว 1 แปลว่ามี 1 มุม ในขณะที่2เนี่ยมี 2 มุม 3 มี 3 มุม 4 มุม 5 มุมไปจนกระทั่งถึง 9 มุม ส่วน0เนี่ยไม่มีมุม ฟังดูฉลาดมากๆ ส่งต่อกันในเน็ตเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ แต่วิวขอบอกก่อนเลยว่าไอ้ที่ส่งกันเนี่ยมันไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมารองรับเลยนะคะ และนักวิชาการส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ยอมรับทฤษฎีนี้กันค่ะ แต่จริงๆ แล้วตัวเลขฮินดูอาราบิกเนี่ยมันพัฒนามาจากตัวเลขอีกชุดหนึ่งต่างหากนะคะ ซึ่งอันเนี้ยขอกาดอกจันใหญ่ๆไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่วิวกำลังจะเล่าต่อไปเนี้ยมันจะเป็นในเชิงของวิวัฒนาการตัวเลขฮินดูอาราบิกแหละว่ามันเกิดมาได้ยังไงมันพัฒนาไปยังไงแล้วทำไมเราถึงเอามาใช้กันทั่วโลกนะคะ ดังนั้นมันจะมีความแบบประติดประต่อกันพอสมควร เพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีคนบันทึกเอาไว้ทุกช่วงทุกตอนว่าตอนนี้นะฉันจะเริ่มใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิกและฉันจะเลิกใช้ตัวเลขนั้นตัวเลขนี้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่วิวกำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นสิ่งที่นักวิชาการเขาเชื่อกันในปัจจุบันค่ะ ในอนาคตเขาอาจจะค้นพบหลักฐานใหม่แล้วมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่อไปนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่อยากอ่านตามว่านักวิชาการปัจจุบันเขาเชื่อยังไงวิวเขียนอ้างอิงเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ เราไม่รู้ค่ะว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกเนี่ยมันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นของตัวเลขฮินดูอาราบิกแบบที่นักวิชาการเขาเชื่อกันมากที่สุดเนี่ยก็คือเขาเชื่อกันว่าเกิดที่ในอารยธรรมอินเดียค่ะในสมัยราชวงศ์เมารยะนะคะ ราชวงศ์เมารยะเนี่ยจะมีกษัตริย์องค์สำคัญมากๆอยู่องค์หนึ่งค่ะ นั่นก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเอง และแน่นอนว่าเวลาที่เราพูดถึงพระเจ้าอโศกมหาราช เราก็ต้องนึกถึงจารึกเสาพระเจ้าอโศกอะไรใช่ไหมแล้วก็บนเสาเนี่ยก็จะมีจารึกอักษรนู่นนี่นั่นเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับพระเจ้าอโศกมหาราชเอาไว้นะคะ ตัวอักษรที่จารึกอยู่บนเสาจารึกพระเจ้าอโศกเนี่ยเป็นอักษรพรามีค่ะ และในนั้นน่ะก็จะมีเป็นแบบตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขปะปนกันไปนะคะ เขาว่ากันว่าอักษรพรามีนี่แหละ น่าจะเป็นต้นกำเนิดเป็นตัวพ่อของตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ตอนนั้นมันยังไม่ได้เป็นแบบตัวเลขฮินดูอาราบิกแบบทุกวันนี้นะ เพราะว่ามันต้องผ่านไปอีกเป็นร้อยปีกว่ามันจะพัฒนาไปเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าเราไปดูอักษรพรามีเนี่ยนะ เราจะเห็นว่าสมัยนั้นน่ะเขาก็จะมีตัวเลขแทนอัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลังจากนั้นพอขึ้น 10 ปุ๊บเขาก็จะเป็นตัวเลขแทน 10 ตัวเลขแทน 20 30 40 ไปนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง 100 จนถึง 1,000 เลย แต่ประเด็นก็คือสังเกตไหมเวลาวิวพูดวิวจะบอกว่า 1 2 3 9 แล้วก็ไปตัวเลขที่ 10 ตัวเลขที่ 20 แปลว่าในสมัยนั้นเขายังไม่มี concept ของการเขียนเลข0ค่ะทุกคน ดังนั้นเขาเลยยังไม่สามารถเขียน 1 กับ 0 ให้ออกมาเป็น 10 ได้ไง เขาก็เลยต้องประดิษฐ์ตัวอักษรอะไรบางอย่างมาแทน 10 โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเรื่องราวของสมัยพระเจ้าอโศกก็คือ 200 ปีหลังสมัยพุทธกาลใช่ปะแปลว่าเท่ากับประมาณ 300 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะ กว่าเลข0จะเข้ามาอยู่ในวงโคจรของเลขฮินดูอาราบิกเนี่ยก็ประมาณคริสต์ศักราชที่ 500ถึง700 ไปแล้วค่ะ เขาถึงจะแบบอ่ะขอเติมเลข0เข้ามาจึ้งหนึ่งเพื่อว่าให้เวลาเขียนให้เวลาอะไรมันง่ายขึ้นนะคะ ทีเนี้ยต้องบอกเลยว่าเลข0นี่คือตัวแบบเกมพลิกเลยทุกคน เพราะว่าเลข0เป็นตัวเลขที่สำคัญมาก ถึงมันจะแบบไม่มีค่าในตัวเอง แต่อย่าลืมว่าการมีเลข0เนี่ยแปลว่ามันสามารถเอาไปเติมหลังเลขอื่นได้ไง แล้วมันก็ทำให้เลขนั้นนะมีค่าเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องไปคิดเลขใหม่ ถ้าสมมติว่าทุกวันนี้เราไม่มีเลข0เวลาเราจะเขียน 10อะเราก็ต้องไปเขียนแบบอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เลข1ถึง9แล้วบอกว่าตัวเนี้ยแทน 10 แบบ x แทน 10 หรือว่า y แทน 100 อย่างเงี้ยแล้วนึกดูว่าถ้าเราจะต้องเขียน 10 เขียน100เขียนพันเขียนหมื่นเราจะต้องแบบว่าจำกันเยอะขนาดไหนอะก็คือหัวระเบิดบึ้มการมีเลข0ก็คือทำให้ชีวิตทุกคนง่ายขึ้นทำให้สามารถเขียนทศนิยม สามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่นเรียกได้ว่ามีประโยชน์เยอะมากๆนะคะ ซึ่งในงานเขียนของชาวฮินดูเนี่ยนะคะ การปรากฏตัวครั้งแรกที่สุดของเลขศูนย์เลยเนี่ยก็จะเป็นในงานเขียนของคนที่ชื่อว่าพรหมคุปค่ะ เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอินเดียนะ ประเด็นก็คือเราพรหมคุปเขาไปเอาเลขศูนย์มาจากไหน อันนี้วิวก็ไม่มีคำตอบที่แน่ชัดให้นะคะ เพราะว่านักวิชาการเขาก็ยังสันนิษฐานเป็นทฤษฎีกันอยู่ถึง 2 ทฤษฎีด้วยกันค่ะ ทฤษฎีแรกเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคนที่ประดิษฐ์เลขศูนย์ขึ้นมาครั้งแรกที่สุดเลยนะก็คือชาวบาบิโลเนียค่ะ บาบิโลเนียที่อยู่ในเมโสโปเตเมียที่เราเล่าๆกันไปนั่นแหละ เขาประดิษฐ์เลขศูนย์ขึ้นมาตั้งแต่ 300 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะ แล้วปรากฏว่าชาวอินเดียก็ไปรับอิทธิพลเขามาตอนประมาณคริสต์ศักราชที่ 500ถึง700 ค่ะ แล้วก็เอามาใช้ในงานเขียนของตัวเอง ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งเนี่ยนะเขาบอกว่าชาวฮินดูชาวอินเดียเนี่ยอาจจะคิดขึ้นมาเองก็ได้ แล้วมันอาจจะไปบังเอิญเหมือนกับเลขศูนย์ของทางบาบิโลเนียนะ เพราะ concept ของศาสนาในอินเดียสมัยโบราณอ่ะมันก็มีความเกี่ยวกับศูนย์อยู่แล้วไง นึกสภาพแบบศาสนาพุทธเนี่ยใดๆล้วนเป็นอนัตตาล้วนไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนก็หายไปศูนย์ศูนย์เอาเลขศูนย์เอาเป็นว่าใดๆก็ตามตอนเนี้ยชาวฮินดูเขาก็คือ มีตัวเลขของเขาและมี 1-9 เรียบร้อยมี 0 เรียบร้อยนะคะ perfect ค่ะ ปรากฏว่าเมืองแบกแดดในอิรักปัจจุบันเนี่ยนะเขาดันมีแบบมหาวิทยาลัยเกิดขึ้นแล้วเขาก็มีการเหมือนแบบสะสมตำราจากที่ต่างๆ import เข้ามานะคะแล้วบังเอิญว่าเขามีการ import ตำราของชาวกรีกแล้วก็ชาวฮินดูเนี่ยเข้ามาที่แบกแดดด้วยค่ะซึ่งชาวแบกแดดยุคนั้นน่ะก็คือเป็นยุคที่แบบพยายามเปิดรับความรู้จากต่างชาตินึกออกปะดังนั้นเวลาได้ตำราอะไรมาเขาก็พยายามแปลงเป็นภาษาตัวเองพยายามเอามาศึกษาเอามาดูว่าจะใช้ประโยชน์ได้ไหมซึ่งแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เขาได้ไปด้วยนะคะก็คือตัวเลขจากอักษรพรามีนั่นแหละค่ะซึ่งนักวิชาการเนี่ยนะเขาก็เชื่อกันว่าชาวแบกแดดพอได้เรียนตัวเลขของอักษรพรามีปุ๊บก็มีการเอามาปรับนะคะให้เข้ากับสไตล์ตัวเองมากขึ้นซึ่งนี่คือสาเหตุนะที่ทำให้เราเรียกชื่อตัวเลขชุดนี้ว่าฮินดูอาราบิกก็อินเดียคิดอาหรับแปลงประมาณนั้นแหละทุกคนแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกอาหรับอยู่แค่บริเวณแบกแดดค่ะเพราะว่าในยุคสมัยนั้นน่ะแบกแดดก็คือเป็นแบบศูนย์กลางวัฒนธรรมของอาหรับทุกคนนึกออกปะแล้วตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าชาวอาหรับเขาอยู่ของเขาไงมีการ import หนังสือจากกรีกมาก็แปลว่าเขามีการติดต่อกับชาวตะวันตกนะคะพ่อค้าตะวันตกนี่ก็แบบเข้ามาค้าขายที่แบกแดดมีการเอาวิทยาการอะไรจากแบกแดดออกไปข้างนอกด้วยชาวยุโรปบางคนก็อาจไม่ได้มาค้าขายแต่ว่ามาศึกษาหาความรู้เพราะว่านี่คือศูนย์กลางวัฒนธรรมมีแบบมหาวิทยาลัยเอาความรู้มารวมกันมีนู่นมีนี่ชาวยุโรปเขาก็เดินทางมาศึกษาที่นี่เหมือนกันไงดังนั้นตัวเลขฮินดูอาราบิกมันก็เลยเริ่มกระจายออกไปจากแบกแดดนะคะไปตามที่ต่างๆซึ่งที่ต่างๆอื่นๆเราไม่พูดถึงเพราะว่ามันไม่ได้ส่งอิทธิพลอะไรขนาดนั้นวันนี้วิวขออนุญาตพูดไปถึงยุโรปแล้วกันเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวยุโรปเขาก็จะมีความแบบล่าอาณานิคมแล้วก็ทำให้ทั้งโลกอ่ะใช้แทบทุกอย่างตามยุโรปนึกออกปะดังนั้นเรามาดูดีกว่าว่าแล้วตัวเลขฮินดูอาราบิกเข้ายุโรปได้ยังไงนะคะต้องบอกว่าเดิมในยุคสมัยก่อนหน้านี้ถามว่าชาวยุโรปเขาใช้ตัวเลขแบบไหนกันอยู่ตอนนั้นเนี่ยเขาใช้เลขโรมันเป็นหลักค่ะซึ่งเลขโรมันก็คือเหมือนกับที่เราเคยเห็นหน้าปัดนาฬิกาหรือว่าเราเคยเรียนกันตอนสมัยมัธยมอะที่มันจะต้องเป็น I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  V V V I แล้วก็แบบเรียงเรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วพอขึ้นไปหลัก10ก็จะต้องเป็น C เป็นอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดนะชาวยุโรปเขาก็ใช้เลขโรมันของเขามาเป็นปกติไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตมีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าการคิดเลขสมัยนั้นมันยังไม่ซับซ้อนเนี่ยอย่างมากก็บวกลบคูณอะไรเงี้ยมันก็ยังพอทำได้ด้วยเลขโรมันนะคะแถมเขายังมีแบบตัวช่วยคิดเลขเป็นแบบลูกคิดที่เอาไว้ใช้กับเลขโรมันอีกดังนั้นก็ชีวิตง่ายนะคะชาวยุโรปเขาก็ใช้เลขโรมันของเขามาเรื่อยๆแต่ปรากฏว่ามันเริ่มมีความรู้ใหม่เนี่ยแทรกซึมมาจากโลกตะวันออกค่ะไม่ว่าจะผ่านพวกนักวิชาการของชาวยุโรปที่ไปศึกษาที่แบกแดดไปศึกษาที่อาหรับหรือว่าชาวยุโรปบางคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้การแล้วฉันรู้สึกว่าโลกอาหรับมันพัฒนามากกว่าฉันมันมีเทคโนโลยีที่สูงกว่าฉันควรจะ import ความรู้เข้ามาจากโลกอาหรับแล้วก็ไป import ความรู้เข้ามานะคะ ในบรรดาความรู้ต่างๆ ก็คือตัวเลขฮินดูอาราบิกนี่แหละค่ะ ซึ่งในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะคะในช่วงศตวรรษที่8เนี่ยมีตระกูลหนึ่งค่ะ ที่บอกเลยว่ามีบทบาทสำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือตระกูลคาโลลินเจียนค่ะ ที่เขาอาจจะมีอิทธิพลอยู่ทั้งบริเวณ ฝรั่งเศส เยอรมนี เบลเยียม เนเธอร์แลนด์นะคะ และผู้ปกครองคนสำคัญมากๆของตระกูลนี้ก็คือพระเจ้าชาเลอมานนั่นเองค่ะคือพระเจ้าชาเลอมานเนี่ยนะคะต้องการแบบสนับสนุนให้คนใต้ปกครองมีความรู้ความสามารถมากขึ้น ให้เรียนวิชานู้นวิชานี้จะได้เอาความสามารถเอาความรู้เนี่ยมาพัฒนาประเทศนะพระองค์ก็เลยสนับสนุนให้โบสถ์ต่างๆเนี่ยจัดตั้งโรงเรียนขึ้นมาค่ะ เพื่อที่ว่าจัดเป็นโรงเรียนคนก็มาเรียนมาอะไรกัน แล้ววิชาที่สอนเนี่ยก็คือหลากหลายมากนะมีแบบดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ รวมถึงคณิตศาสตร์ด้วยค่ะซึ่งแน่นอนว่าการจะจัดตั้งโรงเรียนขึ้นมามันก็ต้องมีการคัดลอกตำรามาใช่ไหมในสมัยนั้นนะก็จะมีการคัดลอกตำรามาจากสเปนมาจากอิตาลีและในบรรดาตำราที่คัดลอกมาทั้งหลายเนี่ยนะคะ มันก็มีเรื่องของเลขฮินดูอาราบิกอยู่ในนั้นด้วยค่ะ คนก็เลยเหมือนแบบเริ่มรู้จักเลขฮินดูอาราบิกกันมากขึ้น แต่เขาก็ยังไม่ได้เอามาใช้กันเป็นแบบเรื่องปกตินะคะ คนทั่วไปก็ยังอ่านเลขโรมัน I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  V กันอยู่นะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่าเลขอะไรทำไมฉันต้องใช้ฉันก็ใช้เหมือนเดิมไปก่อนนะคะ อย่างในศตวรรษที่ 10 ถึงศตวรรษที่ 12อ่ะมันก็มีการแปลตำรา มีการเอาความรู้จากโลกอาหรับเข้ามามากขึ้น แต่ถามว่าเลขฮินดูอาราบิกถูกนำมาใช้แบบจริงจังหรือยัง มันก็ยังอยู่ดี เขาก็แค่รู้ว่ามันเป็นตัวเลขอีกเซตหนึ่งที่มีอยู่ในโลกตรงนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่นมันก็มีนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งที่เขาพยายามเขียนหนังสือเรื่องเกี่ยวกับการเอาเลขฮินดูมาใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขียนมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 8 ถึงศตวรรษที่ 9 และแต่กว่าจะมีคนเอาหนังสือเล่มนี้มาแบบมาแปลมาให้คนอ่านกันก็ช่วงศตวรรษที่ 12 นะคะ ประเด็นก็คือหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่สำคัญมากๆทุกคน เพราะว่าดูชื่อคนเขียนสิ วิวไม่แน่ใจวิธีออกเสียงนะคะ มันชื่อประมาณว่าอัลคาวาริสมีอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่รู้ว่ามันออกเสียงยังไงนะ แล้วฝรั่งสมัยนั้นก็มีหลายคนที่ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าออกเสียงยังไง เขาก็เลยแบบออกเสียงเพี้ยนไปแปลผิดตอนที่แปลจากภาษาอื่นๆมาเป็นภาษาละติน เขาก็ไปเขียนประมาณว่าอัลกอริสมีและคำเนี้ยคือต้นกำเนิดของคำว่าอัลกอริทึมในปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ค่ะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบต้นสายความรู้ของ algebra หรือว่าพีชคณิตที่เราเรียนกันทุกวันนี้นะคะ แต่มันก็ยังไม่ฮิตไงถึงมันจะมีหลาย ๆ คนที่พยายามจะสนับสนุนว่าเฮ้ยเราเลิกใช้เลขโรมันแล้วเราหันมาใช้เลขฮินดูอาราบิกกันมากมันดูง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบาทหลวงคนนึงนะคะ บาทหลวงเจอร์เบิร์ตออฟออริเล็กซ์เนี่ยท่านมีโอกาสได้เดินทางไปศึกษาที่สเปนนะคะแล้วก็ได้เรียนคณิตศาสตร์มาด้วย พอเรียนกลับมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบศาสตร์ที่น่าสนใจมากเลขฮินดูอาราบิกใช้ง่ายกว่าเลขโรมันเยอะเลย ดังนั้นพอกลับมาเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าท่านได้ขึ้นเป็นพระสันตะปาปาค่ะ ชื่อว่าสมเด็จพระสันตะปาปาซิลเวสเตอร์ที่ 2 นะคะ ท่านก็เลยส่งเสริมเลยบอกว่าทุกคนมาเรียนเลขฮินดูอาราบิกกันเถอะมัน work มัน work มันใช้งานง่ายหรือว่าอีกคนนึงนะคะที่แบบสนับสนุนเลขฮินดูอาราบิกมากๆเลยก็คือคุณลีโอนาร์โดออฟปิซาค่ะ ฟังชื่ออย่างนี้หลายคนไม่รู้จักนะ แต่ถ้าวิวบอกว่าชื่อเขาคือฟิโบนัชชีหลายคนจะแบบอ๋อ ลำดับฟิโบนัชชีที่เราเจอในดาวินชีโค้ดที่แบบเป็น 1 1 2 3 5 8 13 21 อะไรนั่นแหละปรากฏว่าช่วงหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะคะฟิโบนัชชีเดินทางไปแถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะแล้วเขาก็เจอว่าวิพ่อค้าแถวนั้นอ่ะเขาไม่ใช้เลขโรมันกันแล้วนะเขาใช้เลขฮินดูอาราบิกคำนวณนู่นนี่นั่นกันฟิโบนัชชีรู้สึกว่าอุ๊ยมันประทับใจมากเลยดังนั้นฟิโบนัชชีก็เลยกลับมาแล้วเขียนหนังสือนะคะที่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Book of Calculation ค่ะในปี 1202 นะคะก็คือถือว่าเป็นหนังสือเล่มแรกเลยที่ชาวตะวันตกเนี่ยพยายามเขียนอธิบายเลขฮินดูอาราบิกให้ชาวตะวันตกด้วยกันเข้าใจค่ะแต่ปรากฏว่าพอหนังสือเล่มนี้ออกมาเนี่ยนะคะคนก็รู้จักกันแค่ในแบบอิตาลียังไม่ออกไปข้างนอกเท่าไหร่แถมมันมีความพยายามจะแบนเลขฮินดูอาราบิกด้วยคือสาเหตุหลักๆนะที่เขาแบนกันก็เพราะเจ้าเลขศูนย์นี่แหละทุกวันนี้เราก็คงรู้สึกว่าเลขศูนย์ก็เรื่องปกตินี่ทำไมต้องแบนเลขฮินดูอาราบิกเพราะเลขศูนย์ด้วยอย่าลืมว่าเลขโรมันเขาไม่มีเลขศูนย์คนในยุคนั้นไม่เคยใช้เลขศูนย์มาก่อนนึกสภาพต้องการจะเขียนว่าวันนี้จะไปซื้อของมา10ชิ้นแต่ใช้เลขศูนย์ไม่เป็นแล้วศูนย์มันก็ไม่มีค่าจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ดันไปเขียนว่าแบบ100ชิ้นหมื่นชิ้นล้านชิ้นอย่างเงี้ยตัวเลขมันก็จะผิดเพี้ยนไปไกลเลยมันไม่เหมือนกับเลขโรมันที่เวลาเขียนลงไปแล้ว10ก็คือ10 100ก็คือ100พันก็คือพันนึกออกปะเพราะมันมีตัวอักษรแบบชัดเจนนะคะแล้วเขาก็เข้าใจ concept นี้อยู่แล้วคนในสมัยนั้นก็เลยเหมือนแบบพยายามจะแบนเลขฮินดูอาราบิกบอกว่าอย่าไปใช้อย่าไปใช้เติมเลขตัวเดียวโอ้โหมูลค่าผิดกันเป็นหลัก10หลักร้อยหลักล้านเลยนะแถมมันไม่ได้ใช่แค่เรื่องแบบว่าการใช้ไม่สะดวกด้วยนะแต่มันยังมีเรื่องความแบบความเหยียดความเกลียดกันซ่อนอยู่ในนั้นด้วยอ่ะเพราะว่ายุโรปเนี่ยเขามีสงครามครูเสดใช่ปะสงครามที่สู้กันระหว่างฝั่งตะวันตกกับโลกอาหรับโลกมุสลิมดังนั้นมันก็มีความแบบแกจะไปใช้เลขของไอ้พวกนี้ได้ยังไงนี่มันเลขของไอ้พวกศัตรูเราต้องใช้เลขโรมันของเราจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้อยู่กว่าชาวยุโรปอ่ะเขาจะมาเปิดใจจริงๆว่าเลขฮินดูอาราบิกมันก็ดีแล้วเลิกใช้เลขโรมันกันเถอะก็คือช่วงในแบบศตวรรษที่15ไปแล้วหลังจากที่สงครามครูเสดจบนะคะซึ่งสาเหตุง่ายๆเลยที่เขาตัดสินใจว่าโอเคฉันจะเปิดรับเลขฮินดูอาราบิกเลขโรมันมันคงไม่ได้ work เหมือนเดิมอีกต่อไปก็คือเศรษฐกิจยุโรปอ่ะมันขยายขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะทุกคนในช่วงนั้นคือพอเศรษฐกิจดีอ่ะมันก็มีการค้าขายกันเยอะมีการเปิดธนาคารมีนู่นมีนี่แล้วนึกสภาพพวกนี้ทั้งหลายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเลขยุบยับทั้งนั้นเลยใช่ไหมแล้วในสมัยนั้นน่ะเลขฮินดูอาราบิกมันพัฒนาไปจนกระทั่งแบบสามารถมีจุดทศนิยมมีนู่นมีนี่ได้ซึ่งเลขโรมันมันทำไม่ได้ไงมันไม่ได้มีแบบว่าจุดทศนิยมอะไรแบบที่เราเรียนกันทุกวันนี้ดังนั้นเลขฮินดูอาราบิกมันก็เลยเหมาะกับความต้องการของชาวยุโรปตอนนั้นมากกว่าค่ะยุโรปก็เลยตัดสินใจว่าโอเคฉันยอมก็ได้ฉันลดทิฐิก็ได้ฉันใช้เลขฮินดูอาราบิกก็ได้แต่ฉันไม่ใช้เดี่ยวๆนะฉันขอใช้คู่กัน2ระบบเลขโรมันก็ยังใช้อยู่เลขฮินดูอาราบิกก็ยังใช้อยู่ฝั่งแบบพ่อค้าฝั่งนักวิชาการอยากใช้เลขฮินดูอาราบิกก็ใช้ไปนะส่วนฝั่งข้าราชการเนี่ยก็จะยังขอใช้เลขโรมันต่อไปเวลาคิดภาษีคำนวณภาษีก็ใช้เลขโรมันกันต่อไปนะคะและก็มีนักวิชาการบางคนบอกเหมือนกันว่าในสมัยนั้นนะคริสตจักรก็ยังใช้เลขโรมันอยู่นะคะ ซึ่งเขาเดากันว่าสาเหตุที่คริสตจักรเนี่ยยังใช้เลขโรมันอยู่เพราะก็เหมือนกับสาเหตุที่คริสตจักรต้องพยายามใช้ภาษาละตินนั่นแหละคือพยายามเก็บความรู้เอาไว้ให้กับตัวเองต้องแบบว่าเขียนให้ชาวบ้านทั่วไปไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าการที่คุณจะเข้าใจเลขโรมันได้อะคุณต้องแบบมีการศึกษาระดับหนึ่งนึกออกปะคุณต้องแบบมีชนชั้นเป็นชนชั้นสูงพวกพ่อค้าพวกคนทั่วไประดับรากหญ้านี่เข้าใจเลขโรมันไม่ได้นะคะเลขฮินดูอาราบิกเรียนง่ายกว่าค่ะในสมัยนั้นพวกแบบชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเริ่มคำนวณด้วยเลขฮินดูอาราบิกง่ายๆแล้วนะเริ่มแบบว่าสามารถเอาไม้เขียนทรายที่พื้นเป็นการบวกเลขสมการง่ายๆอะไรอย่างนี้ได้แล้วนะคะดังนั้นการใช้เลขโรมันในสมัยนั้นนะมันก็ยังมีอีกนัยหนึ่งก็คือเป็นการรักษาอำนาจการปกครองเอาไว้ค่ะซึ่งแน่นอนว่าอะไรที่เป็นของราชการราชการเขายังใช้อยู่ต่อให้เอกชนหรือประชาชนจะไม่อยากใช้มันก็ต้องใช้ไงเพราะว่าทุกปีสุดท้ายก็ยังต้องเสียภาษีอยู่นะคะมันก็เลยทำให้เลขโรมันเนี่ยยังอยู่ในยุโรปได้นะถึงเลขฮินดูอาราบิกที่ง่ายกว่าเนี่ยจะเข้ามาในยุโรปแบบหลากหลายร้อยปีแล้วค่ะซึ่งสังคมตอนนั้นมันก็คือพร้อมตอบรับอยู่แล้วไงตั้งแต่ช่วงแบบศตวรรษที่ 17 นะทุกคนเพราะว่าศตวรรษที่ 17 เกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ค่ะดังนั้นพอมันมีการปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็มีนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์นักนู่นนักนี่เกิดขึ้นเต็มไปหมดใช่ไหมคะและถ้าจำกันได้การปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ยแปลว่าพวกนักวิทยาศาสตร์ต่างๆเขาก็มีความเปรียบกับศาสนาจักรนิดนึงเพราะว่าเขาพยายามพิสูจน์กันไงว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นู่นนี่นั่นมันก็จะขัดกับความเชื่อเรื่องพระเจ้าของคริสตจักรยุคก่อนหน้านี้นึกออกปะดังนั้นเลขโรมันผูกกับชนชั้นผูกกับคริสตจักรนักวิทยาศาสตร์พยายามปฏิวัติวิทยาศาสตร์ปฏิวัติคณิตศาสตร์คนก็แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าเราจะไปใช้เลขฮินดูอาราบิกกันดีเอามาคิดเลขเอามาคำนวณก็ง่ายกว่าด้วยแถมตอนนี้เราก็เริ่มคุ้นเคยกับเลขศูนย์แล้วหรือว่าเราจะเลิกใช้เลขโรมันดีนะดังนั้นสายวิชาการอ่ะเขาพร้อมกันมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 แล้วค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีการคิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาซึ่งมันใช้เลขโรมันไม่ได้เด็ดขาดเลยถ้าเราเคยเรียนกันเราต้องรู้ว่าถ้าเราต้องคิดสิ่งนี้ด้วยเลขโรมันเราหัวสมองระเบิดตายแน่มันคือแคลคูลัสค่ะพอแคลคูลัสเกิดขึ้นนักวิชาการนักคณิตศาสตร์ก็คือโอเค bye bye เลขโรมันฉันจะใช้เลขฮินดูอาราบิกแล้วนะจุดที่มีการปิดประตูเลยนะคะว่าชาวยุโรปจะไม่ใช้เลขโรมันในหน่วยงานราชการแล้วเนี่ยมันจะต้องข้ามมาในช่วงแบบศตวรรษที่ 18 เลยค่ะในช่วงของการปฏิวัติฝรั่งเศสนั่นเองนะคะเพราะว่ามันมีการแบนค่ะไม่ให้คนใช้ลูกคิดแบบที่เอาไว้คิดเลขโรมันนะคะในโรงเรียนแล้วก็ในหน่วยงานราชการค่ะนักวิชาการเขาก็สันนิษฐานกันว่าคือพอมันมีการปฏิวัติฝรั่งเศสเกิดขึ้นเขาก็คงอยากจะให้คนเนี่ยเข้าถึงการเรียนรู้ได้เท่ากันโดยไม่สนใจชนชั้นนะคะซึ่งแน่นอนว่าเลขโรมันตอนนี้มันผูกกับแบบความเป็นชนชั้นไปแล้วแล้วเลขฮินดูอาราบิกมันก็เข้าถึงคนได้ง่ายกว่ามันก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนั้นไปค่ะพวกนักวิชาการพวกอะไรต่างๆที่เขาพร้อมกันอยู่แล้วทุกคนแบบว่า โอเค ฉันพร้อมจะเลขฮินดูอาราบิกแล้ว พวกเธอพร้อมหรือยัง ทุกคนในยุโรปก็เลยแบบโอเค เราเลิกเลขโรมันกันเถอะ เรามาเลขฮินดูอาราบิกกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นคณิตศาสตร์และแคลคูลัสมันก็คือพื้นฐานของทุกสิ่งอย่างอะไม่ว่าจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมการคำนวณประชากร การคิดภาษีการนู่นการนี่ พอชาวยุโรปเอาวิทยาการเหล่านี้ไปเผยแพร่ทั่วโลกก่อนที่แต่ละที่ในโลกเขาจะไปพัฒนาความรู้ของตัวเอง แต่ในเมื่อรากฐานมันเริ่มด้วยเลขฮินดูอาราบิกไปแล้ว มันกลายเป็นเลขที่ใช้คำนวณได้ง่ายไปแล้ว ทุกคนก็เลยแบบโอเค งั้นเราใช้เลขฮินดูอาราบิกกัน ส่วนเลขที่เป็นของแต่ละชนชาติที่เป็นแบบเลขอย่างเช่นเลขไทย หรือว่าเลขโรมันหรือเลขแบบจีน มันก็กลายเป็นเหมือนการใช้ภาษาในเชิงแบบว่าวรรณกรรม หรือการใช้ในเชิงอนุรักษ์มากขึ้น แต่เขาก็จะไม่เอามาใช้ในการคำนวณกัน เพราะว่ามันยากและมันปวดหัวค่ะ ซึ่งมันก็เคยมีคนคิดเหมือนกันนะว่า ถ้าสมมติว่าเลขฮินดูอาราบิกไม่ได้เข้าไปในยุโรป แล้วตอนที่เขาคิดแคลคูลัสขึ้นมาเนี่ยมันยังเป็นการใช้เลขโรมันอยู่ โฉมหน้าของโลกทุกวันนี้ของเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ พวกวิทยาการต่างๆของเรามันอาจจะไม่ได้ก้าวหน้าขนาดนี้นะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับทำไมเราถึงใช้เลขฮินดูอาราบิกกันที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเมื่อกี้ทั้งหมดเราจะพูดถึงว่าทำไมเราถึงใช้เลขฮินดูอาราบิกเนาะแต่เราไม่ค่อยพูดถึงหน้าตาของเลขฮินดูอาราบิกเลย ต้องบอกว่าเลขฮินดูอาราบิกอะอย่างที่เห็นว่าตั้งแต่อักษรพราหมี จนกระทั่งถึงปัจจุบันหน้าตามันแบบต่างกันค่อนข้างเยอะ คือตอนที่เข้ามาในยุโรปมันก็พัฒนาหน้าตาเป็นรูปร่างเป็นอะไรของมันต่างๆ ไปแหละ หน้าตามันคงไม่ได้เหมือนเดิมตลอดเวลา เพราะว่าในสมัยแรกๆมันก็คือการแบบใช้ลายมือเขียนนึกออกปะเขียนไปมันก็เพี้ยนไปของมันนะคะ เลขฮินดูอาราบิกมาหน้าตาแบบที่เราคุ้นกันทุกวันนี้จริงๆอ่ะก็ตอนที่มันเกิดเครื่องพิมพ์ขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16 ค่ะ พอมันเกิดเครื่องพิมพ์มันก็ต้องเป็นแบบว่าหน้าตาเป็นฟอนต์ชัดเจนแล้วไงว่าเวลาพิมพ์ลงไปจะเป็นฟอนต์แบบนี้นะ เลขมันก็เลยหน้าตาแบบที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ